สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลากหลายรายการเลยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตราคาน้ำมันพืชกันครับ สำหรับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วคุณห้ามเททิ้งเด็ดขาดผมอยากให้ทุกท่านช่วยกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขแล้วก็ทำการกรอกใส่ปี๊บไปขายได้เลยครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บวันนี้จะอยู่ที่ปี๊บละสามร้อยหกสิบบาทครับแต่ถ้าคุณไม่มีปี๊บคุณไม่ต้องกังวลครับคุณสามารถที่จะใส่ขวดใส่แกลลอนมาขายก็ได้จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบแปดบาทครับที่สำคัญครับปี๊บใส่น้ำมันพืชครับผมขอเป็นปี๊บใหม่สวยๆที่ไม่มีการเอามีดฟันบริเวณปากปี๊บมาครับและสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ